ในช่วงเวลานี้นะครับมีดวงดาวโคจรโยกย้ายค่อนข้างจะ สองสาม รอบพอสมควรนะครับในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นมีดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่นะครับราศีสิงห์ดาวพระพุธก็โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์และเข้าสู่ราศีกันตามลำดับภายในเดือนเดียวถือว่าตัวเขาเองนั้นโคจรวิปริตนะครับเพราะเขาจะรีบเร่งเดินหรือว่าเสยนั่นเองต่อมาดาวศุกร์นะครับก็โคจรเข้าสู่ราศีกันก็ถือว่ามีดวงดาวในมุมกว้างโยกย้ายราศีในครั้งนี้อยู่สี่ครั้งด้วยกันนั่นเองนะครับและการย้ายครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรกับชาวสิบสองราศีไปรับชมกันได้เลยครับ ลัคนาสถิตณราศีมังกรของเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับชาวราศีมังกรแน่นอนว่าในตอนนี้ดาวพระเสาร์โคจรเป็นเกษตรก็ตั้งแต่ระยะเวลาเนี้ยสองปีเป็นต้นไปจนถึงประมาณปลายปีหกห้าต้นปีหกหก กว่าดวงชะตาลัคนาราศีมังกรที่เป็นดาวเสาร์จะเป็นเกษตรอีกก็สามสิบปีนะครับพอตนุเป็นเกษตรมันก็แปลว่าตัวคุณเองมีความมั่นอกมั่นใจคุณเองมีความเป็นตัวตนสูงตัวคุณเองนะครับเป็นคนที่แข็งแรงแปลว่าใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นี้เดือนนี้ผมว่าหายดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ดูแลตัวเองเลยเป็นอย่างไรอ่านี้ป่วยแน่นะครับอ้าวแล้วทำไมอาจารย์ถึงบอกไปอย่างนั้นก็เพราะว่าโดยมุมกว้างสองปีเนี่ยดาวประจำตัวคุณดีแน่แต่ไอ้ครั้นจะบอกสองปีไม่ป่วยเลยมันก็เกินไปถ้าคนไม่ดูแลตัวเองอันนี้ก็หลักความจริงประกอบ แต่ในเดือนนี้เนี่ยก็จะมีอีกจุดหนึ่งคือดาวอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะเขาจะโคจรเป็นเกษตรนะครับในช่วงของกลางเดือนสิงหาไปต่อถึงกลางเดือนกันยาดังนั้นนั่นแปลว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเกี่ยวกับระบบเลือดเกี่ยวกับระบบสายตาความดันหัวใจผมว่าใครที่นะครับไม่ดูแลลักษณะเหล่านี้ของลัคนามังกรคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรเรื่องนี้ปัญหาเกิดแน่นะครับรวมไปถึงอาทิตย์มาถึงพ่อก็ระมัดระวังสุขภาพของพ่อหรือบิดาของท่านหรือผู้หลักผู้ใหญ่ทางผู้ชายที่คุณได้นับถือไป ถ้าไม่ดูแลหรือมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ดูแลท่านเป็นพิเศษนะครับนิดหนึ่งนิดหนึ่งอันนี้ดูแลนิดหนึ่งอาจารย์แล้วมีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ที่ราศีกุมเล็งกับดาวที่เป็นคู่มิตรช่วยกันได้ไหม โดยมุมดาวช่วยกันได้แต่คุณอย่าลืมดาวพฤหัสบดีนะครับ โคจรเนี่ยเขามาจากเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนวินาศของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ไอ้ปัตตนมรณะเจออาทิตย์นะครับและเล็งกับพฤหัสที่เป็นวินาศด้วยเนี่ย ไอ้ถ้ารอดรอดเลยถ้าไปไปเลยเหมือนกันนะอันนี้ต้องระมัดระวังเหมือนจะคู่มิตรนะครับแต่มันก็โป๊ะเปี้ยเหมือนกันไอ้มิตรตัวดีเลยนะครับ ดังนั้นก็ขอให้ระมัดระวัง นิดหนึ่งในเรื่องของสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่เอาไว้ด้วยนะครับหรือสุขภาพของตัวเองอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งนะครับแต่มุมกว้างแล้วเนี่ยดาวประจำตัวเป็นเกษตรผมว่าผ่านพ้นไปได้ตัวคุณเองนะแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ว่าอีกทีนะครับ ประการต่อมาเรื่องราวของความรักผมว่าจังหวะจุดนี้เนี่ยดาวพระศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนแห่งความรักในดวงชะตาของคุณนั้นเนี่ยอยู่ในมุมมรณะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวต่างๆนานาเกิดขึ้นรักๆเลิกๆแต่พอเริ่มไปปลายเดือนเนี่ยดาวศุกร์โคจรเป็นนิจอยู่ที่ราศีนะครับการอยู่ในภพสุภะผมว่าอันนี้กลับดีนะครับเรื่องราวของความรักจะได้รับการคลี่คลายได้รับการพูดจาให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่ดาวพระพุธในดวงชะตานะครับของลัคนามังกรเนี่ยเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยผมว่ามีปัญหาบ้างเพราะดาวพระพุธเนี่ยในช่วงเวลานี้เขาอยู่มุมมรณะพออยู่มุมมรณะเสร็จไม่พอเดี๋ยวพอปลายเดือนนี้ถึงเดือนหน้าอยู่ในมุมสุภะเป็นเกษตรเป็นอุดอีกนะครับดูจะดีแต่มันก็ยังร้ายเพราะมันเป็นปิณฑุบาตนะครับอันนี้ขอให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาไว้พยายาม ดูแลระมัดระวังมีสติ ให้ตัวคุณเองนั้นนะครับ ระลึกอยู่เสมอว่ามันอาจจะมีเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นมุมเตือนแต่ด้านดีก็มีแน่นอนดาวพฤหัสบดีเป็นสุญญภาหะดาวพฤหัสบดีอยู่กระดุมพระ คุณจะมีโอกาสเรื่องของเขาเรียกว่าสติปัญญาเป็นลาภผลนะครับพยายามมองเกมมองสิ่งต่างๆให้ดีเพราะปัญญาเป็นลาภผลแก่คุณแล้วถ้าทายมุมกว้างใครที่เป็นครูบาอาจารย์ใครที่เป็นนักกฎหมายใครที่เป็นแพทย์ใครที่เป็นวิศวะนะครับก็คือดาวพฤหัสทั้งหมดเป็นไปในทิศทางที่ดีหมดสมัยนี้เรียก coaching ก็ได้ใครเป็นโค้ชฝึกอบรมสอนใครเป็นครูสอนติวเตอร์พิเศษพวกนี้ได้หมดนะครับแต่ขอให้มีลักษณะเกี่ยวกับการสอนเข้ามาด้วยหรือ นะครับใครที่บอกผมทำงานไม่ได้เกี่ยวกับสายนี้เลยครับไม่เป็นไรคุณเปิดเวิร์กช็อปอบรมสั้นๆให้มันมีเกี่ยวกับเรื่องของการสอนเรื่องของการใช้ความคิดเรื่องของการลงทุนเป็นโปรเจกต์ที่ต้องใช้สติปัญญาคุณเข้ามาร่วมดีหมดทั้งนั้นในช่วงเวลานี้ถือว่าความเป็นตัวตนของคุณได้รับการยอมรับอย่างชัดเจนอย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลใดๆเรื่องของความรักได้บอกไปแล้วเรื่องของหน้าที่การงานผมว่าเรื่องของหน้าที่การงานในช่วงนี้คุณจะต้องทำแทนคนอื่นไปก่อนนะครับเป็นตัวแทนคนอื่นเขาเรียกว่า ถ้าเป็นนักบอลก็ตัวสำรองไปก่อนแต่ลงมาเป็น super sub เป็นตัวจริงเฮ้ยดูแล้วไม่มีตัวอ่ะไม่มีตัวเอาคุณไว้ก่อนมังกรหรือคุณเป็นหนุมานขันอาสาทำทำไปก่อนไอ้ทำไปทำมาทำไปเล่นไปเป็นตัวจริงเบียด เขาปิวไปเลยจากตัวสำรองกลายเป็นตัวจริงขึ้นมาเลยนั่นเองนะครับนี่คือในช่วงดวงชะตาของคุณในเดือนสิงหาคมนี้เองแต่เดือนหน้าเรื่องของการงานกลับจะดีและโดดเด่นยิ่งกว่านี้เข้าไปอีกของใครที่เกิดราศี มังกรนั่นเองนะครับสำหรับท่านใดที่ ถูกใจคำพยากรณ์หรือชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ดีๆแบบนี้ก่อนใครสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ